เกมฟุตซอลปรีซีซั่นกลุ่ม เอ ที่ Show DC Hall 1 ศูนย์การค้า Show DC โต๊ะเล็กช้างศึกอันดับ สิบเจ็ด ของโลกทีมแชมป์สาย เอ พบ อียิปต์ที่ สอง สาย บี โค้ชหมี รักพล สายเนตรงามกุนซือไทยส่ง ห้า คนแรกประกอบด้วยคณิศร ภู่พันธ์ผู้รักษาประตู ผู้เล่น สี่ คนรณชัยจูงวงสุข พรมงคลศรีแสง ณัฐวุฒิหมัดยลาและวรศักดิ์ศรีรังไพโรจน์ครึ่งแรกน ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ไทยได้นำก่อนจากลูกยิงของศุภวุฒิ เถื่อนกลางดาวยิงประจำทีมและเป็นสกอร์เดียวที่เกิดขึ้นในครึ่งแรกไทยนำ หนึ่งถึงศูนย์ กลับมาลุยต่อในครึ่งหลังนาทีที่ ยี่สิบห้า อียิปต์ตีเสมอไทย หนึ่งถึงหนึ่ง จากลูกชาร์จริมขวาของโมฮัมเหม็ดอิซาถัดมาอีกนาทีเดียวไทยมาโดนโมฮัมเหม็ดแซดยิงให้อียิปต์พลิกแซง สองถึงหนึ่ง ในนาทีที่ ยี่สิบหก นาทีต่อมาอียิปต์ขอวิดีโอสปอร์ตบ้างจากจังหวะที่มอสตาฟาอิสชาร์จบอลในจังหวะที่คณิศร ภู่พันนายด่านไทยเอื้อมมือคว้าบอลได้แล้วแต่สุดท้ายบอลเข้าประตูไปผู้ตัดสินดูวิดีโอสปอร์ตก่อนที่ปฏิเสธไม่ให้ประตูอียิปต์ยังนำเพียง สองถึงหนึ่ง นาทีที่ ยี่สิบเก้า ไทยตามตีเสมออียิปต์ สองถึงสอง จากลูกยิงตอกส้นของมูฮัมหมัดอุสมานมูซานาทีที่ สามสิบสอง ไทยได้จุดโทษจากจังหวะที่อภิวัฒน์แจ่มเจริญโดนแข้งอียิปต์วิ่งมาแทงเข่าจนล้มในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษทันทีและเป็นศุภวุฒิ เถื่อนกลางซัดจุดโทษเข้าไปช่วยให้ไทยชนะอียิปต์ สามถึงสอง ผ่านเข้าไปชิงกับอิหร่านในวันพรุ่งนี้หลังจบเกมโค้ชหมี รักพลสายเนตรงามกุนซือใหญ่ทีมฟุตซอลไทยเผยว่านักเตะค่อนข้างที่จะโหลดหน่อยทุกคนที่ลงสนามทำหน้าที่ได้ดีมากๆเราต้องแก้เรื่องการโดนคู่ต่อสู้ที่เลี้ยงกินตัวง่ายๆต้องแก้ไขเรื่องนี้ด้วยซึ่งเราจะต้องลองในหลายๆรูปแบบเพื่อเป็นการทดลองทีมส่วนคู่ชิงการได้เจออิหร่านเราก็ดีใจเพราะจะได้เล่นกับทีมที่ดีของโลกเราจะตั้งใจสู้และจะทำให้ดีที่สุดเราคงต้องวิ่งเยอะเพราะเขาไม่ค่อยชอบทีมที่วิ่งเท่าไหร่แมตช์ชิงอะไรก็เกิดขึ้นได้เราต้องละเอียดให้มากๆโปรแกรมวันสุดท้ายศุกร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม หกสิบสี่ คู่แรกเพลย์ออฟชิงอันดับ ห้า โมซัมบิกพบทาจิกิสถานเวลา สิบจุดสามศูนย์ น.ต่อด้วยเกมนัดชิงที่ สาม อุซเบกิสถานพบอียิปต์เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีและปิดท้ายที่คู่ชิงอิหร่านพบไทยเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถ่ายทอดสดทางแฟนเพจฟุตซอลไทยแลนด์ฟุตซอลไทยแลนด์